สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้มาพบกับ Teacher แสงล่าในรายวิชาภาษาไทย วันนี้เราจะมาอ่านภาษาพาทีบทที่ เก้า เรื่องเกือบไป รู้จักคำนำเรื่อง เกาะ กออเกาะ ขวาง ขอวออางอ ขวาง ขี่ ขออี ขี่ไม้เอก ขี่ ต้นไม้ ตอโอนอ ต้นไม้โท ต้น มอไอ ไม้ไม้โท ไม้ ต้นไม้ แผ่แม่เบี้ย ผอแอ แผ่ไม้เอก แผ่ มอแอ แม่ไม้เอก แม่ บอเอีย เบียไม้โท เบี้ย แผ่แม่เบี้ย ฝน ฝอโอนอ ฝน หน้าต่อไปนะคะนักเรียน ป่า ปออา ปาไม้เอก ป่า ตก ตอโอกอ ตก แกว่ง กอวอแองอ แกว่งไม้เอก แกว่ง ถนน ถอนอโอนอ ถนน ลาก ลออากอ ลาก ต่อไปเรามาอ่านคำในกล่องสี่เหลี่ยมด้วยกันนะคะนักเรียน พร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วเริ่มเลยค่ะ งู ขอ เพื่อ ฝ่าย อีก ถึง ยืน ถูก สอง เลื้อย เกือบ เงียบ ล้ม กัด กับ หัน นั่น เร็ว ช่วย ด้วย หนัก จู่จู่ สีดำ อะไร ตกใจ ตัวแข็ง เพื่อนบ้าน ตลอด น่ากลัว ทางลัด ทั้งหมด น่าสงสาร พรายมะค่า พรายมะปิน ต่อไปเรามารู้จักความหมายของคำต่างๆกันนะคะ คำว่าเกาะ ถ้าเป็นคำนาม หมายความว่าแผ่นดินที่มีน้ำล้อมรอบ ถ้าเป็นคำกริยา หมายความว่าจับหรือยึดไว้เพื่อให้ทรงตัวอยู่ ต่อไปคำว่าขวาง ขวางเป็นคำกริยา หมายความว่า กีดกั้น สกัด สกัดกั้น ขี่ เป็นคำกริยา หมายความว่า นั่งเอาขาคร่อม ต้นไม้ ต้นไม้เป็นคำนาม หมายถึงคำรวมเรียกพืชทั่วไป พืชที่มีลำต้นและกิ่งก้านใบ แผ่แม่เบี้ย เป็นคำกริยา หมายความว่า อาการที่งูเห่า หรืองูจงอาง แผ่คอให้แบน เพื่อเตรียมฉก ฝน เป็นคำนาม หมายความว่า น้ำที่ตกลงมาเป็นเม็ดเล็กๆ จากการรวมตัวของเมฆบนฟ้า ป่า เป็นคำนาม หมายความว่า บริเวณที่มีต้นไม้ขึ้นหนาแน่น ติดต่อกันเป็นผืนใหญ่ ตก เป็นคำกริยา หมายความว่า พลัดลง หล่นลง ไหลลงมา หยดลงมา แกว่ง เป็นคำกริยา หมายความว่า เคลื่อนไหวไปมา หรือทำให้เคลื่อนไหวไปมา ถนน เป็นคำนาม หมายความว่า ทางที่ทำขึ้น ทางสัญจร ลาก เป็นคำกริยา หมายความว่า ฉุด ดึง ล่ามไป หรือโยงไปให้เคลื่อนตาม เช่น ลากเกวียน ลากรถ ค่ะนักเรียน เราไปอ่านเนื้อเรื่องกันเลยค่ะ เกือบไป หลังฝนตกหนัก พ่อพาพลายมะปิน พลายมะค่า และช้างพลายของเพื่อนบ้านอีกสองเชือกไปช่วยลากต้นไม้ที่ล้มขวางถนน ภูผาขอไปกับพ่อ พาใบโบกใบบัวไปด้วย พ่อกับภูผาขี่คอพลายมะปิน มีลูกช้างเดินตามหลัง ทั้งหมดพากันเดินทางลัดผ่านป่าเพื่อให้ถึงเร็วขึ้น ภูผารู้ว่าเพื่อนๆเดินตามมา เพราะมีเสียงกระดึงและกระพวนดังตลอดเวลา แล้วจู่ๆเสียงโป๊กเป๊ก เสียงกรุ๋งกริ๋ง เงียบไป ภูผาหันไปดู อะไรนั่น งูสีดำตัวใหญ่แผ่แม่เบี้ยขวางทาง ลูกช้างทั้งสองยืนตัวแข็ง ไม่โบกหู ไม่แกว่งหาง ต่างฝ่ายต่างจ้องกันอยู่สักครู่ แล้วงูก็เลื้อยเข้าป่าไป ใบโบกใบบัวตกใจกลัวส่งเสียงร้อง วิ่งชูงวงเข้ามาเกาะหางพลายมะปินทันที โอ๋ น่าสงสารใบโบกใบบัวเกือบถูกงูกัด งูตัวใหญ่น่ากลัวจริงๆ เกือบไป เกือบไป เป็นอย่างไรกันบ้างคะนักเรียน หลังจากอ่านเนื้อเรื่องเกือบไป เดี๋ยว teacher จะสรุปให้ฟังนะคะ หลังจากสถานการณ์ฝนตกหนัก ก็มีต้นไม้ล้มขวางถนน พ่อเลยพาพลายมะปิน พลายมะค่า และช้างพลายของเพื่อนบ้านไปช่วยกันลากต้นไม้ที่ล้มขวางทางอยู่ ภูผาขอไปกับพ่อด้วย โดยที่พาใบโบกใบบัวไปด้วย พ่อกับภูผาขี่คอพลายมะปิน โดยมีลูกช้างเดินตามหลัง ภูผารู้ว่าเพื่อนๆของเขาเดินตามมา เพราะว่าได้ยินเสียงกระดึงและเสียงกระพวนดังตลอดเวลา แล้วจู่ๆเสียงกระดึงกับเสียงกระพวนก็เงียบ ภูผาหันไปดู ไปเจองูตัวสีดำกำลังแผ่แม่เบี้ยขวางทางใบโบกใบบัวอยู่ ใบโบกใบบัว ยืนตกใจตัวแข็งไม่โบกหูไม่แกว่งหาง งูก็จ้องลูกช้าง ลูกช้างก็จ้องงู จ้องกันอยู่สักครู่ งูก็เลื้อยเข้าป่าไป ใบโบกใบบัว ตกใจมากเลย ส่งเสียงร้อง วิ่งชูงวง เข้ามาเกาะหางพลายมะปินทันที น่าสงสารใบโบกใบบัวนะคะ เกือบถูกงูกัด งูตัวใหญ่น่ากลัวจริงๆ เกือบไป เกือบไป เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ สนุกกันไหมคะ เด็กๆอย่าลืมทำใบงาน แล้วพบกันใหม่ครั้งต่อไปนะคะ บ๊ายบาย